สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายงานประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลพื้นฐาน นายสุรพลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวช้างราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ตามมาตรฐานการเรียนรู้และหลักสูตรสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคตได้ โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีผลการประเมินคุณภาพภายในที่ระดับคุณภาพดี และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนมีความพึงพอใจ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ มีทักษะการใช้ภาษาและทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สถานศึกษามีระบบการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนได้รับการแก้ปัญหาและพัฒนาให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สถานศึกษามีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหารการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลบรรลุวัตถุประสงค์ และเป็นที่พึงพอใจของชุมชน โดยครูมีนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษามีเครือข่ายร่วมพัฒนาทั้งการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบการบริการในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สถานศึกษามีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วน สถานศึกษามีบริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สำหรับการรายงานการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ